ที่มันเป็นไวเลสคู่ตอนนั้นน่าจะประมาณหกถึงเจ็ดพันเด้อ แต่ว่าถ้าถ้ามีสายก็คือไม่ไม่ถึงพันราคาเริ่มต้น แต่ถ้าพูดถึงความสะดวกสบายเอาตัวซื้อที่เอาเลย
ใช่ค่ะพอดีเวลาเราทำงานเราเราตัดอ่ะมันต้องจะต้องการเคลื่อนย้ายอะค่ะ
อย่างนี้ครับ ใช่ใช่ใช่
การเคลื่อนย้ายของตัว
อืมตอนนั้นก็ดีนะก็คือลงทุนเลยเพราะเป็นอุปกรณ์จำไว้เลยอุปกรณ์เหล่านี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นไมค์ไฟขาตั้งกล้องขาตั้งไมค์อะไรพวกเนี้ยคุณต้องมีถ้าคุณอยากโตในออนไลน์เพราะทุกคนจะต้องใช้ฟังดีๆนะโลกมันเปลี่ยนแล้ว โลกมันเปลี่ยนแล้วจากคนที่ไปลงทุนหน้าร้านลงทุนนู่นนี่นั่นคุณมาลงทุนอุปกรณ์เหล่านี้มันจะทำให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมี เพราะโลกต่อไปคือคอนเทนต์เท่านั้น ฟังดีๆนะคอนเทนต์จะทำให้ลูกค้าเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าคุณขายอะไรอยู่วันนี้ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า คอนเทนต์ คือพระเจ้าที่จะนำลูกค้าเข้ามาหาคุณโควิดมา มันออกไปไหนไม่ได้ แล้วคนจะรู้จักเรายังไงก็รู้จักเราผ่านการคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ทำวิดีโอนี่คือสิ่งเดียว ที่ทุกคนจะต้องปรับ โอ้โหสุดยอดอีหลี
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ลองไปปรับดูนะครับ ครับขอบคุณครับพี่นันครับผมอ่ะคนใหม่ขอขึ้นมาฮะ เห็นไหมบอกเลยผมฟันธงให้การันตีพี่นันดังแน่นอน ดังอีหลี เพราะพี่นันมาถูกทางแล้วเห็นเปล่า ใครที่ห้องขึ้นห้องคุยดีโคตรโชคดีนะสวัสดีค่ะพี่พาสวัสดีคนใหม่ทุกคนนะครับ คุณจะได้ไอเดียคุณจะได้มีความคิดสร้างสรรค์นอกจากคุณจะกล้าไลฟ์สดแล้วออกมาไลฟ์สดเอาชนะใจตัวเองสวัสดีค่ะผมเนี่ยพี่ทัน อะไรทันอะไร <laughs> คนใหม่คอมเมนต์สแลชเรียนมาด้วยเด้อ จำซื้อบ่ได้นะครับ โอเคขอเข้ามาแล้วต่อไปนะครับต่อไปให้พี่มะปรางนะครับเป็นลูกศิษย์นะฮะอ่ะวันนี้เอาลูกศิษย์ขึ้นด้วยนะสุดยอดที่ดีนะครับมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่มะปรางโอ้ไปไหนเนาะวันนี้
<laughs> สวัสดี โอ้ยดีใจดีใจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ว่าบังออกมาทำงานข้างนอกค่ะ ก็อยู่ที่อู่รถนะคะ
อ๋อ
อยู่ได้ยินได้ได้ยินเสียงบังชัดเจนเนาะ
ได้ยินได้ยินเสียงชัด
พอดีใส่ small talk
ได้ยินเสียงชัดครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็วันนี้อ่าปกติแล้วทำงานที่ที่อู่รถนะคะ
อืม
อู่อู่ซ่อมรถนะคะ
อืม
เป็นหุ้นส่วนกับ รถอยู่นะคะ โอ้ยวันนี้ตื่นเต้นนะ
อืม
<laughs> ค่ะ วันนี้ตื่นเต้นนะได้ได้ได้ไลฟ์คู่กับอาจารย์เนาะเออค่ะ
<laughs>
ประมาณนี้เลย
ครับผมเป็นไงบ้างแล้วในช่องเนี้ยไลฟ์หรือยังไลฟ์หรือยังในช่องเนี่ยขี้แพงคักแมน
ขอบคุณมากๆเอ่อ ค่ะ ก็ได้ไปไลฟ์ช่องเล็กกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝึกความกดเอ่อฝึกความกล้าไปก่อนนะคะ
อืม
ประมาณนี้ว่าปังไม่กล้าไลฟ์คนเดียว
อือฮึ
เออค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม
อ่า
คือคือต้องต้องออกมาไลฟ์บ่อยๆพี่มะปราง นะฮะไลฟ์บ่อยๆ
ค่ะ
ให้ความรู้บ่อยๆเดี๋ยวการไลฟ์สดมันจะเป็นเรื่องง่ายเองตอนแรกๆมันก็แบบนี้แหละทุกคนเป็นเหมือนกันหมด
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าเราอ่ะต้องต้องชั่วโมงบิน เก็บนาทีการไลฟ์สดให้ได้เยอะๆมันจะเป็นการพูดคล่องหมดไหลปื๊ดเลื่อนปื๊ดเลย นะครับ นี่คือสิ่งเดียวที่
ค่ะอยากลื่นปื๊ดแบบนั้น <laughs> ก็เลยจะ
ต้องทำ อยากลื่นปื๊ดต้องออกมาบ่อยๆนะพี่มะปรางสุดยอดเมียนครับเอออยากลื่นปื๊ดต้องออกมาบ่อยๆอือฮึได้ครับพี่มะปรางมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวนะ อะไรนะคะ เอ่อ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็อยากให้ครูเอ็ดดี้ส่องช่องให้หน่อย <laughs> มีอะไรต้องแก้ไขหรือเปล่าคะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวสองช่องนั้นลูกศิษย์ในคอร์สส่องให้อยู่แล้ว <laughs>
อ๋อ <laughs> ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวจะส่องช่องให้ เดี๋ยวจะวิเคราะห์ช่องให้
ค่ะ
นะครับ ตรงนั้นเดี๋ยวจะทักไปใน inbox
ได้เลยค่ะ
เด้อนะครับทุกคนฟังได้นะครับ
ค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับพี่มะปรางครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ตอนได้อะไรสิเดขึ้นน้ำเอ้าครูนวลขอมาที่ล่ะ ขอมายังครูนวลไม่ขอมามันก็ไม่ขึ้นล่ะครับครูนวลครูนวลต้องขอห่วงขึ้นมาครับ เออบอขอขึ้นมาก็บอได้เห็นเด้สวัสดีคนต่อไปนะครับ ต้องกดกดห่วงขึ้นมานะครูนวลนะ <laughs> สวัสดีครับผมอ่ะคนต่อไปเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะครู
เอาแนะนำตัวได้เลย แนะนำตัวได้เลย
ชื่อแพมนะคะช่องรีวิวขนมปัง
อ๋อไลฟ์สดในห้องน้ำใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่
<laughs> สวัสดีครูฝนครับ สวัสดีครูบานะครับ เออลาพี่ชื่อแพมใช่ป่ะ
คุณเต้ ใช่ใช่ใช่แพมติดตามครูเอ็ดดี้ตลอดเลย
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะ
เล่น
อ่าทำทำเกี่ยวกับอะไรนะ ช่องทำเกี่ยวกับอะไรนะ
อ่ารีวิวขนมปังค่ะแบบจะเป็นขนมปังต่างๆแบบแล้วก็ตามท้องตลาดด้วยที่ขายเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบ
ทำอืม
ตอนแรกก็ยังจับจุดไม่ได้แบบทำสเปะสปะพอมาเรียนก็เลยรู้ว่าเออน่าจะทำอย่างเงี้ยพอพอทำแล้วยอดมันก็แบบโอ้โหแบบมหัศจรรย์แบบสุดยอดอะคุณ
ว้าว สุดยอดมาก สุดยอดมากนะฮะ ทีนี้คือตอนนี้คือได้ได้หน้าออกกล้องไหม หรือไลฟ์สดยัง
หนูไลฟ์มาสองสองครั้งแล้วสองครั้งแล้วที่หกพันนะคะก็
สวัสดีคุณหน่อยครับ อืม
เมื่อวานนี้ก็ไลฟ์ไปเมื่อวานได้ของขวัญแบบดีใจมาก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> ใช่ ค่ะดีใจแบบวันนี้ได้โอกาสก็เลยแบบลองสักครั้งหนึ่งถ้าเราไม่กล้าขึ้นมาแล้วแบบมันจะเสียใจอ่ะ
ต้อง อืม
ใช่มันจะเสียใจอ่ะ
ขอถ้า ถ้าถ้าผู้ติดตามเยอะแล้วยังไม่กล้าเนี่ย มันจะยากขึ้น เราอะคิดว่า
ใช่มันจะเสียใจเพราะว่ามันมีโอกาสแล้วว่าถ้าไม่ทำมาแบบจะเสียใจมากอะไรแบบ
โอ้ เออ
ขอขึ้นมาแล้วก็แบบเข้ามาที่ว่าเออมันมันจะแน่แค่ไหนเราจะกล้าไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ดีใจดีใจ
ชื่อชื่อชื่อเล่นชื่อแพมใช่ไหม
ใช่ค่ะชื่อแพมชื่อแพม
อ๋อไอไอดีไปเปลี่ยนไอดีไปเปลี่ยนให้เป็นชื่อตัวเองเด้ออันนี้มันเป็นชื่อปออยู่ปอหกหกหก
ใช่เพราะว่าหนูเปลี่ยนไปรอบนึงแล้วทีเนี้ยกลับมาเปลี่ยนใหม่ต้องรออีกต้องรออีกวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงจะเปลี่ยนได้
อ๋อโอเคได้เลยได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเยี่ยมค่ะไอพี่ครูฝนบอกขอบครับนะฮะเสียงคืออาจารย์ท่านหนึ่งเสียงเหมือนเหมือนกันครับผู้ใดเนาะ นะคุณแพมก็
ค่ะ ค่ะมีอะไรแนะนำไหมคะครู
เอา
อ่ะมีอะไรแนะนำค่ะ
เรื่องของการเรื่องของการไลฟ์สด ออกมาให้บ่อยๆอย่างน้อยเวลาไปขายขนมอะไรเงี้ยขายที่ตลาดไหมได้ไปขายไหม
ใช่ ใช่แพมขายอยู่ในห้างเป็นเป็นร้านแบรนด์ของญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อหมายถึงว่า ขอขออนุญาตถามเป็นลูกจ้างหรือเจ้าของแบรนด์
อ๋อเป็นเป็นในนามลูกจ้างอะค่ะแต่ก็คือรีวิวแบบลองรีวิวดูผลตอบรับจากเพื่อนๆที่ดูแบบมันดีมากอะค่ะก็คือแบบว่าเราได้ขึ้นไปแบบเหมือนเหมือนยอดของเรามันสูงมากกว่าที่ช่องที่เคยทำไว้อะค่ะแบบ
อ๋อ อืม ว้าว
ใช่แบบมันมันเยอะมากเลยครูแบบเป็นอะไรที่มหัศจรรย์อะ
อืม ได้ครับพี่มีส่งมาเลยอืม
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมยังผมยังไม่ได้ดูช่องนะแต่ว่า
รบกวนครูเข้าไปดูให้ด้วยนะคะ
ได้ได้ได้นะฮะคือเวลาถ่ายที่บอสนับตัวฮะเวลาถ่าย
ของช่องหนูด้วย
ถ่ายให้เห็นขนมปัง
โอเคค่ะ
ยั่วน้ำลายคนใครที่ทำเกี่ยวกับช่องของกินฟังดีๆนะ สนใจไหมคะ ซี เอฟ ได้นะครับพี่วันเดี๋ยวผมแคปจอแล้วผมทักหาใครที่ทำเกี่ยวกับการฟังดีๆคุณถ่ายให้ชัดๆถ่ายให้คนน้ำลายไหล เออ ทำให้คนอยากซื้อของกับคุณโอ้ชีแพงเลยเนี่ย
สุดยอดค่ะ
อืมสวัสดีครับพี่ตุ้ยที่ครั้งแรกขอตัวได้ครับ ถ่ายให้ใกล้ๆกล้องซูมชัดๆขอแสงสว่างห้ามมืด สวัสดีครับพี่น้ำครับฮัลโหล ห้ามมืดเอาพี่มีไปไหน ถ่ายใกล้ๆให้คนน้ำลายไหลอยากกินด้วยเนี่ยยอดขายของคุณมันจะเพิ่มและให้ความรู้ เกี่ยวกับการทำสวัสดีครับพี่ปาสวัสดีพี่เมนนี่เกี่ยวกับการทำสิ่งนั้นสมมติขายขนมปังถ้าเราเป็นเจ้าของแบรนด์ทำเองใช่ปะบายครับโอเคครับ สอนวิธีการทำขนม
ค่ะก็คือจะให้ความรู้ไปด้วยแล้วตอนเนี้ยก็คือ
เยี่ยม
จะจะแบ่งปันเรื่องความรู้เกี่ยวกับขนมปังแบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เยี่ยม ถูกต้อง
จะเริ่มให้ความรู้เนาะ
อย่างอย่างที่บอก ถ้าถ้าถ้าพี่แพม เอ่อยังไม่มีไมค์ไปซื้อไมค์จะซื้อที่ไหนก็ได้ซื้อกับผมก็ได้เพราะ
ค่ะแต่ยังไม่มา
อ๋อมันเพิ่งมาโอเคเยี่ยมเลยให้เสียงชัดๆเด้อเวลาพูดเสียงชัดๆแบบเนี้ยชัดป่ะเวลาผมพูดชัดไหม
ชัดค่ะชัด
อ่าเห็นป่ะไม่ว่าผมจะให้คนขึ้นช่องเล็กหรืออะไรคนเดียวเสียงมาเป็นอันดับแรกเพราะมันเป็นการทำให้คนเข้าใจ
โอเค
เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำนะครับผมลองไปปรับเบิ่งนะครับเด้อ นะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณพี่แพมมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ เห็นเปล่า เห็นเปล่า ทุกอย่างทุกอาชีพสวัสดีครับพี่นิวคนใหม่อ่ะใครที่อยู่เกี่ยวก้อยกันได้เลยนะครับนะเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีผมก็จะลงแล้วสวัสดีครูลุงครับ เกี่ยวก้อยกันได้เลยเห็นเปล่า มันเป็นเรื่องง่ายๆการไลฟ์สด มันเป็นแค่การกินข้าวนี่แหละ นะกินข้าวเมื่อไหร่เมื่อนั้น กินข้าวไปด้วยไปด้วย คืออย่างนี้ เออ ขอบคุณดอกกุหลาบครับผมนะนะเกี่ยวกับฉากแม่น้ำมูลแมนบ่ครับบ่แมนครับฉากอยู่ทะเลต่างประเทศ <laughs> โอเคนะคนใหม่ขอเข้ามาได้เลยนะครับอ่าพี่พัด มาเลยพี่พัดมาฮะ สวัสดีพี่น้ำครับสวัสดีครับพี่พัดครับผมโอ้
สวัสดีค่ะ
โห
อยู่ข้างนอกค่ะ
อ่ะ
ก็เลยไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ
อ๋ออยู่ข้างนอก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาที่ได้ไปก่อนนะโอเค
ตื่นเต้นมาก
ไม่เป็นไรเอาตามสบาย <laughs> นึกนึกว่าเป็นช่องของตัวเองอ่ามัสซีมุกดาหารมาแล้วโอเคจัดไปอ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ จ้าชื่อพี่พัฒนะคะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เพิ่งทำช่องใหม่นะคะ ประมาณสักสามวันนี่แหละ
อืม
ก็ติดตามครูอิดดี้ ติดตามครูโจเนาะ แล้วก็ป้าแป้
อืม
สามวันครบพันค่ะ เพิ่งจะครบเมื่อวาน
ว้าวสุดยอดเลยสุดยอด
ดีใจมากๆเลย ค่ะ
อือหือทำช่องเกี่ยวกับอะไรครับ
วันนี้ เป็นออกกำลังกายอ่าปั้น เอล เอส ค่ะ แล้วก็เพื่อสุขภาพเนาะค่ะ
อืม
เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะ
อือหือ
ในการ
อันนี้คือไลฟ์ไลฟ์แรกสวัสดีครับพี่ออนไลฟ์แรกใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะรายแรก ตื่นเต้น <laughs>
<laughs> นี่แหละเป็นธรรมดาเป็นธรรมดา
พูดไม่ออก
อืม
ค่ะ
แต่ว่าต่อไปอ่ะ ต้องเริ่มเลยนะครับเวลาขึ้นช่องใหญ่ใช่ป่ะเยี่ยมมากค่ะเวลาเวลาเราไลฟ์สดอย่างเงี้ยเราเราไม่ต้องคิดไปก่อน เราเราทำตอนเนี้ยเราเรามีเป้าหมายเราทำเราไม่ต้องฟังเสียงที่มันอยู่ในหัวว่าอ๋อใครจะดูเนี่ยเอาเอาเสียงพวกนี้ออกไปก่อนแต่ตอนแรก
ค่ะ ค่ะ
มันจะมันจะเป็นอย่างนี้แหละมันจะยังกลัวกลัวตัวเองอยู่นะยังไม่กล้าเอาชนะใจตัวเองไม่เป็นไร การที่ทำบ่อยๆ การทำซ้ำๆ ตรงนี้นะ remember me โอเค I remember you นะอ่ะ มันจะช่วยให้เราพูดคล่องขึ้น นะมันจะช่วยได้จริงๆคือ พี่พัฒน์ต้องเก็บเขาเรียกว่าอะไรเก็บ ชั่วโมงบินชั่วโมงบิน เดี๋ยวมันจะดีขึ้นในการไลฟ์สดแต่ที่สำคัญคืออย่าห่างอย่าห่างจากพลังงานนะถ้าพลังงานตกเมื่อไหร่ไม่มีจิตใจที่อยากจะไลฟ์สดเลยมันไม่มีพลังงาน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากครูอิดดี้นะคะ
โอเคสุดยอด
ขอบคุณมากๆเป็นแรงบันดาลใจให้พัดเลยนะคะ
ยินดีฮะ ครับผมทำต่อไปนะครับลุยลุย
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ สู้ๆค่ะ
ครับสวัสดีคร
บ๊ายบาย ขอบัคุณค่ะ
บผมสวัสดีครับ อ่ะเห็นเปล่าเห็นเปล่า ครั้งแรกเป็นเหมือนกัน ครั้งแรกเป็นเหมือนกันนะฮะอ่ะคนต่อไปมาครูนวลนงนะครูนวลสวน <laughs> สอนร้องเพลง ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับมายัง มายังสวัสดีครับ อินเทอร์เน็ต
บ่เห็น
อินเทอร์เน็ตครูนวลเป็นจังไดยินดีครับพี่พัฒน์ครับผมสวัสดีค่ะคนใหม่พี่ลินหนึ่งแปดสองแปดครับอ่าสวัสดีครับพี่น้ำใครสามารถเกี่ยวก้อยกันได้เลยเอาครูนวลเน็ตมายัง เป็นกับเน็ตครูนวล What will you like about today แปลว่าอะไร What will you like about today อะไรเนี่ย วันนี้วันนี้คุณอยู่ที่ไหนทำอะไรเหรอ
วันนี้จะไลฟ์เรื่องอะไรตอนเย็น
อ๋อ แม่นป่ะครับ
เนี่ย เขาถามว่าตอนเย็นจะ
<laughs> แล้วเกี่ยวกับเรื่องอะไร อ๋อ การสร้างตัวตนใน TikTok ขอบพลังงานชาครูยินดีฮะ สวัสดีพี่กุ้งนางนะครับ สวัสดีพี่อ้อมครับ อ่ะ คนใหม่ขอเข้ามาได้เลย อ่ะ บอลนาโตะมาแล้วนะครับ มา ขอบคุณสติกเกอร์ครับผม สวัสดีครับ พี่บอลนาโตะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดี้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนรอบห้องนะครับ
โอ้ ครับผมแนะนำตัวได้เลยฮะ
ครับก็บอลโตนะครับ
<laughs> ครับทำช่องเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับช่องผมก็จะเกี่ยวกับตัวอ่าการหาเงินจากที่บ้านครับ
อื
อยู่บ้านหาเงินยังไงได้บ้างอะไรแบบนี้คือเป็นพวกวิธีการแล้วก็จะมีเรื่องของวิธีคิดเกี่ยวกับการใช้เงินนะครับ
ม My mindset เขาเรียกว่า mindset เนาะ
เพราะว่าค รับ ใช่ใช่
อ่า
mindset เกี่ยวกับการเงินอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าคือคนเราอ่ะสามารถที่จะหาเงินได้อยู่แล้วแหละทุกคนไม่ว่าจะไปทำธุรกิจหรือว่าจะเป็นทำงานประจำก็ตาม
อืม
แต่สิ่งที่เรายังขาดอยู่ก็คือเรื่องของการ mindset เรื่องการใช้เงินนะครับว่าเราใช้เงินไปกับอะไร
อืม
อ่าถ้าเราใช้เงินไปในใน โดยโดยแบบว่าอ่า mindset การใช้เงินคือถ้าเราใช้เงินไปถูกวิธีเงินมันจะงอกเงย
ครับ อื
อ่ามันจะสามารถที่จะทำให้เรามีเงินได้อย่างไม่จบไม่สิ้นอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าใช้เงินไปในทางที่ไม่ถูกวิธีมันก็ทำให้เราหมดเงินอะหมดได้
ม ครับผม อ
อ่าด้วยครับอ่าประมาณนี้ครับช่องที่
ืม ประมาณเนี้ย
ที่ผมทำใช่ครับ
ครับผมเยี่ยมเลยนะฮะอ่ะทีนี้พี่บอสนัตโตะเคยเคยไลฟ์กี่ครั้งแล้วฮะในช่อง
ใน TikTok ใช่ไหมครับอ่าจะบอกว่าใน
ใช่ครับ
TikTok เนี่ยคือผมยังจัดเวลาจัดสรรเวลาอยู่ครับอ่าคือยังไม่ได้ไลฟ์แบบเป็นกิจจลักษณะเวลาอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
อ่าเพราะว่าคือผมอ่ะ
สร้างสร้างช่องมานานหรือยังครับ
อ่าช่องของ TikTok ผมเปิดมาประมาณสองเดือนนะครับ สองเดือนเดือนนี้เป็น เข้าเดือนที่สามแล้วครับผมก็ว่าจะจะไลฟ์ในเดือนนี้แหละ
อืม
คือเริ่มจัดสรรเวลาได้เพราะปกติผมอยู่กับอีกแพลตฟอร์มหนึ่งคือขายของอยู่ในแพลตฟอร์มนั้น
ครับ อ๋อ
อย่างเงี้ยครับยิง ad ขายของประมาณนี้ อ่า
อ๋อนั่นแหละ
เพราะว่าผมก็ทำเกี่ยวกับพวกออนไลน์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ
อืมครับเห็นไหมฟังดูแล้วบอกเลยพี่นาโตะยังไงก็ปังอ่ะ ยังไงก็ดัง
ครับขอบคุณครับ
ฟังจากการพูดแล้ว แต่ตอนนี้คือยังประหม่า คือเสียงยังสั่น
ครับ
อ่ะฮะมันเกิดจาก
อ่าใช่ครับ
มันเกิดจากการที่ที่เราแบบ อ่า ยังไม่ได้ทำบ่อยๆแค่นั้นเองอ่าเหมือนเราทำบ่อยๆนะจะพูดแบบเหมือนพูดคนเดียวอ่ะคือพูดยังไงมันจะเรียบเดี๋ยวต่อไปพี่นนท์มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันจะขึ้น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 แบบนี้เลยนะเพราะว่าทุกคนได้เริ่มฝึกฝนอ่าเพราะแล้วทุกคนจะเก่งขึ้นจากการทำสวัสดีพี่สมพรฮะทุกคนน่ะจะเก่งขึ้นจากการทำซ้ำทำบ่อยๆ
อืมอืมครับครู <laughs> ครับ
สิ่งนี้สิ่งเดียวนะที่ทำให้ผมมาถึงวันนี้ถ้าผมไม่ทำต่อเนื่องทุกวันนะยังไง มันก็ไม่มีการพัฒนาขึ้นนะทุกคนนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับผมอ่าวันนี้ขอบคุณพี่บอลนัตโตะมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณคุยดี้แล้วก็ทุกคนรับห้องด้วยครับสวัสดีครับ
ผม ครับผมสวัสดีครับเห็นเป้าเห็นเป้าเรื่องง่ายๆนะเรื่องง่ายๆนะแต่ว่าเราต้องทำบ่อยๆซ้ำๆทุกวันแค่นั้นเองเหมือนเรากินข้าวอะ หลับตากินข้าวยังกินได้เลยแมนบอกูได้ว่าแมนพี่แมนมา สวัสดีพี่นุชสวัสดีพี่นะครับ อ่ะใครว่าจริงพิมพ์จริงใครว่าใช่พิมพ์ใช่มา เอาละวันนี้ได้เวลาแล้วจะไปกินข้าวด้วยป่ะเนี่ย หมดหรือยัง อ๋อคุณนวลนงมาใหม่ใช่ไหม จริงใช่จริงอ่ะพี่แบลบอก หลับตากินข้าวก็กินได้อ่ะ จริงว่า เพราะมันเพราะมันกินมาตั้งแต่เกิด บ่แม่นจังได นะสวัสดีครับทุกคนในห้องครับสวัสดีฮะหลุดขาพี่นุชบอกนะฮะ ขับรถขาเดียวขับได้เลยมือเดียวด้วยจริงอ่ะตอนขับแรกๆยังประมาทเลย ใช่เปล่า นะเพราะฉะนั้น ทุกคน นะทุกคนต่อเนื่องอ่ะครูนวลมาได้ยังอินเทอร์เน็ตครูนวล มายัง ครูนวลต้องไปเปลี่ยนโปรเน็ตใหม่แล้ว <laughs> ฮัลโหลครูนวล มาแต่มามาแต่เสียง ภาพไม่มาเลย
สวัสดีค่ะ
ต้องให้ครู
โอ้ย
เอา เอาแต่เสียงก็ได้เอาเสียมต่อเอา ไม่น่ารอด เดี๋ยวผมจะขอ ยกยอดไปวันถัดไปแล้วกัน นะครับ อ่ะวันนี้ใครมาแล้วขอสรุปคนละหนึ่งข้อได้อะไรจากการดูไลฟ์ครั้งนี้ ขอคนละหนึ่งข้อ นะฮะได้อะไรจากการดูไลฟ์สดครั้งนี้ นะฮะ พิมพ์มาให้ผมหน่อยผมอยากรู้ว่าเอ๊ะคนที่เข้ามาดูวันนี้สอนให้เต็มที่ นะครับคุณไม่กล้าออกกล้องใช่เปล่าคุณกลัวการไลฟ์สดใช่เปล่ามา เผื่อคุณจะฝึกฝนให้ตัวเองพูดเก่งได้พูดคล่องได้มันใช้เวลากล้าออกกล้องเยี่ยมไม่พึ่ง มันใช้เวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้น อย่าไปคาดหวังว่าเราจะต้องพูดเก่งเหมือนผมจะมาพูดคล่องเหมือนคุยดิ อย่าเพิ่งคิดแบบนี้ได้กำลังใจเยี่ยมกลับมาแล้วค่ะสัญญาณหายอ๋อโอเคฮะได้กำลังใจเยี่ยมฮะความกล้าพระพัดบอกเออ คือนับความสำเร็จ ของตัวเองที่ทำได้ถึงแม้ว่าเฮ้ยออกกล้องนี่นะต้องไลฟ์บอมสม่ำเสมอสร้างตัวตนได้ถูกต้องครับเฮ้ยเรากล้าไลฟ์สดครั้งแรกนะ ได้ความรู้และความมั่นใจจัดไปครับมันยังดีกว่า ผมบอกเลยนะ มาก ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครทั้งนั้น คุณไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนที่เขาไลฟ์สดแล้วดูน้อย no ทำไมคุณไม่เปรียบเทียบตัวเองกับตัวเอง มันมักจะมีคนแบบนี้ว่าเฮ้ยคุณก็ไปดูคนอื่นดิ คนที่เขาไลฟ์สดแล้วขนาดคนติดตามเล็กๆเขายังมีคนดู คุณไปดูคนอื่นสิอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะ แต่แต่แต่สิ่งที่จะทำให้คุณมั่นใจ มันคือการเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองไม่ต้องเอาความภูมิใจไปไว้ข้างนอกโอ้ยขี้แพง ใคร get พิมพ์ get สวัสดีครับพี่เอครับผม เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจว่าเฮ้ยการที่เราตัวเราเองกับตัวเราเมื่อวานนี้มันโคตรที่จะไม่ต้องเอาความภูมิใจไปไว้นอกตัว ไก่ชนตัวอะไรคือไก่ชน คุณเปรียบเทียบตัวเองกับเมื่อวานพอ คุณไลฟ์สดห้านาทีก็บอกว่าโอ้ฉันสุดยอดเว้ย แต่ก่อนฉันไม่เคยไลฟ์ว่ะ ไม่มีคนดูก็ต้องขอบคุณที่เอา ไลฟ์ สุดยอดไหม แล้วคุณไลฟ์สดได้สิบนาทีคุณก็เปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวานเฮ้ย ขนาดเมื่อวานยังไลฟ์สดได้ห้านาทีเบิ้งที่ละมือไลฟ์ได้สิบนาที เมื่อคุณเปรียบเทียบกับตัวเองแบบนี้คุณจะไม่เหนื่อยคุณจะไม่ท้อและคุณจะไม่ไปดูคนอื่นเพื่อความภูมิใจมา โอ้โหเว้ย สวัสดีครับพี่สายสมร เพราะการเปรียบเทียบอย่างแบบนั้นคุณยังเอาความภูมิใจไปไว้นอกตัว ได้ความรู้และอย่างเยี่ยมฮะเห็นเป้า และทำแบบนี้ทุกวัน พัฒนาตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากวันนี้ถึงปีหน้า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเอาไปเอาพิมพ์เอา ใครเอาพิมพ์ ใช่ค่ะวันนี้วันที่สามวันนี้ มันยัง แพง คุณพัฒนาตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูดิร้อยปีเอ้ยไม่ใช่ร้อยเอหนึ่งปีอ่ะสามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นยังไงคุณเคยคิดภาพตัวเองไหม เอาครับพี่บิ๊กบอกโควิดเฟสสามมาแม่ปุ้ยบอกเอายังไงมันก็ผ่านไป เนี่ยเดือนสิงหาวันที่สาม เดี๋ยวสิ้นเดือนมันก็มาถึง อาทิตย์หน้ายังไงก็มาถึงปีหน้า ยังไงมันก็มาถึงคุณ คุณจะเจอตัวเองแบบไหนคุณก็เลือกเอาตอนเนี้ย จะเจอตัวเองแบบโอ้แบบหนึ่งปีผ่านไปก็เหมือนเดิม งานก็ไม่ได้ก้าวหน้าตัวเองก็ไม่ได้พัฒนาอะไรช่องแบบโตแบบนี้ก็โตแบบนี้ไม่กล้าไลฟ์สดก็ไม่กล้าไลฟ์สดอยู่อย่างนั้นแต่เมื่อไหร่คุณเอาจริงนะ ฉันเอาจริงฉันโฟกัสฉันเอา ฉัน ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิต มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนตอนนี้เลย เพราะฉะนั้นเลือกเอา อนาคตชีวิตคุณ คนอื่นไม่สามารถเลือกให้ได้นอกจากตัวคุณเอง พูดตรง นะฮะเพราะฉะนั้นเลือกเอา สุดยอดอีหลีนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาลงไปแล้วผมจะขอตัวไปกินข้าวสวัสดีครับโค้ชบีฮะสำหรับใครที่อยากจะ ซี เอฟ อุปกรณ์อะไรต่างๆนะฮะ ซี เอฟ ได้เลยนะคุยดี้พร้อมเปย์ ไฟขาตั้งกล้องอุปกรณ์เหล่านี้ขอบคุณมากค่ะยินดีฮะเลือกเอาได้เลยผมมีทุกอย่างให้ทุกคน ไม่ต้องไป หาเองหาเองมันไม่ทนซื้อมาเดี๋ยวก็พังนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์สร้างเงินล้านคุณต้องมีไฟไมค์ขาตั้งกล้องขาตั้งไฟใครสนใจ ซี เอฟ ทัก inbox ราคาทักไปในข้อความเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะหรืออยากโตใน TikTok อยากมีคอร์สเออสู้ๆดีกว่าใช่ฮะอยากโตใน TikTok เพิ่งเข้ามาโอเคฮะอยากโตแบบก้าวกระโดดแบบไม่เอาแล้วที่ผ่านมามันช้า อยากติด speed คุยดี้อยากมี mentor บอกเลยรีบลงคอร์ส TikTok สามเก้าเก้าเก้า คุยขึ้นตลอดราคา ส่วนใครที่อยากจะผ่อนจ่ายผ่อนได้ บัตรเครดิตบัตรเดบิตได้หมด ผมรู้ผมกำลังให้คุณ ให้คุณค่าคน เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คนเลือกเอาเลยอยากเป็นแบบไหน หรือมีแมสผ้าไทยคุยดีก็ขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แมสผ้าไทยกันโควิดผ้าไหมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูเท่ไม่เหมือนใคร Limited Edition ใส่แล้วโคตรเท่เลย ใส่แล้วโคตรเท่เลยเดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่าง เนี่ย น้ำจิ้มมันไม่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยสีเขียวสีชมพู สีฟ้าสีเขียว สีส้มมีทุกสีสีม่วงสีชมพูเนี่ย แมสผ้าไหมแท้ ผ้าไหมผ้าไหมกาบบัวเมืองอุบล ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะหรือจะเป็นสบู่คุยดี ซี เอฟ ได้ก้อนละห้าสิบบาททำเอง หอมใจ มีสมุนไพรห้าตัวใบเตยน้ำผึ้งใบประบกใบยะนาง ใช้ช่วยหน้าใสช่วยฝ้าจางลงลดการอักเสบของสิว ดีทำเองสูตรคุยดีทำเอง หอมมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อใจให้แล้วขอบคุณครับ ก้อนละห้าสิบบาทแถมถุงตีฟองด้วยรีบ ซี เอฟ นะครับเพราะมันจะหมดแล้ว Limited Edition ต่อไปจะไม่ได้ทำเองแล้วกำลังผลิตจากโรงงานรับตัวแทนทั่วโลกนะครับเดี๋ยวสบู่เสร็จจะเปิดรับตัวแทนเร็วๆนี้นะครับผมหรือใครจะ ซี เอฟ ก่อนได้นะ นะฮะบอกเลยราคามันสี่เท่าจากห้าสิบบาท นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น ผมจะไปคาเฟ่มีใครจะไปไหมในนี้ ใครจะไป ยกมือ สบู่หน้าเนียนอีหลีครับพี่บอลนาโตะใช่สบู่หน้าเนียนใสอีหลี อยู่กรุงเทพ ไปไหนไม่ได้เอออย่าไปเที่ยวคาเฟ่วะ ใครอยากไปยกมือมา ใครอยากไปพิมพ์ไป ไปคาเฟ่เดี๋ยวพาไปเที่ยว พาไปเที่ยวพาไปเที่ยวสวัสดีฮะคนใหม่ โอเคเดี๋ยวพาไปเที่ยวเนี่ย ของจริงไม่ใช่ในภาพไม่ใช่เที่ยวทิพย์ โอ้เที่ยวอีหลี โมเมนเที่ยวทิพย์เด้ เดี๋ยวพาไป กินนี่ละเดี๋ยวพาไป เออเดี๋ยวพาไปเที่ยวไม่ใช่เที่ยวทิพย์ ไปไปครับครู่พีดีเจต้นหอมบอกพาไปเที่ยวอุบล ไปรู้จักจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะอยากไปแต่ทำงานเงือเอา เดี๋ยวคุยดีพาทัวร์ ทัวร์ทั่วอุบลไปกับคุยดีบอกไป เพราะฉะนั้นนะฮะใครอยาก ซี เอฟ อะไรรีบ ซี เอฟ ทัก inbox คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ บวกหนึ่งพิล่าบอกจัดไปนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวเดี๋ยวนะครับ อ้าวพี่ใจเพิ่งมา <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายๆ พาไปเที่ยวคาเฟ่สวัสดีครับพี่ตุ๊กตาไปแล้วไปแล้วอุบลที่เที่ยวเยอะมากผมไปกับทุกอาทิตย์เลยครับครูสุดยอดเลยครับดีเจต้นหอมแมนครับ ไปทุกอาทิตย์อะหลายอุบล <laughs> ไปแล้ว เจอกันเจอกันคาเฟ่อุบลนะฮะสวัสดีฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วทุกคนตอนบ่ายๆตอนบ่ายๆมาเจอกันนะ ไม่ทันค่ะโอเคไม่เป็นไรครับพี่ใจใครที่ไม่ทันไลฟ์นี้ไปย้อนดูใน Facebook ได้นะครับ ลงคลิปคาเฟ่ เดี๋ยว ไม่ทันแล้วเอา ขอบคุณครับพี่ทุกคนนะฮะ บ๊ายบาย เจอกันเจอกัน จริงๆก็อยากดูสักสองสามชั่วโมงอ่ะก็หิวข้าว <laughs> มันต้องกินข้าวไงเออมันต้องกินข้าวเด้ บ่กินข้าวบ่ได้เด้ <laughs> นะบ๊ายบายบ๊ายบายครับ